ผลงานฝนตกต่อเนื่อง ยายก็มาหากินแต่เช้า มาตั้งหม่องใหม่ หม่องเก่าเก่าบ่เข้า หม่องใหม่ได้ปลาอยู่ ไปแต่มาตั้งลงปลามันหาว่าทางพี้ นั่น เอ้า ว้า ย้ายหม่องใหม่ได้อีหลีเว้ย <laughs> หม่องเก่าบ่ได้ มาย้ายหม่องใหม่แล้วได้ปลาแล้วยาย <laughs> สายอิหยังเขาเจ้านี่ พุ้นน่ะน้ำไหลเข้าไฮ่นา ห้วยหม่องนี้ก็ขาด จนน่ากลัวบ่ได้สะพานนี่ <laughs> โอ้ น้ำมาแฮง น้ำมาแรงมากเลย จนน่ากลัวพุ้นละ น้ำมาแฮง เอายายจะลงมาหยัง พุ้นน่ะยายลาวซาวเหอะออก ลาวมาซาวเหอะออก น้ำมาหลาย ลาวยกสะดุ้ง เหอะว่าตีวนอยู่นี่ มาคนเดียวซะเด้ คนขยัน คนขยันหาอยู่หากิน ก็มายกสะดุ้งหาปลา น้ำมาแฮงคัก วิถีบ้านนาหาอยู่หากิน บัดนี้ก็สิท่วมข้าวเขาเจ้าตั๊ว มันไหลออกนี่ ทุกปีมันบ่ท่วมเด้หม่องนี้ ปีนี้สิท่วมละ แต่ว่ามันก็ค่อยก็สิไหลลงไปเรื่อยๆ ไปท่อนกันเรื่อยๆ พุ้นละ ปีนี้ ได้หาปลาหายกสะดุ้ง
หลังมาท่วมฮอดต้นตะกบ
นี่หยังล่ะยาย ว่ามันได้ปลาตัวใหญ่มันเกาะ ว่ามันเกาะปลาไว้ ไหลลงไปพุ้นแล้ว ปลาเขาเขาเจ้าพุ้นละ จะไปท่วมทางใต้พุ้นละ ทุกปีบ่ข้ามบ่ได้ ปีนี้ข้ามได้ ห้วยขาดเด้ เขาเจ้าเฮ็ดสะพานใหม่ ทำสะพานใหม่ เอ้า ได้เว้ยบัดนี้ โอ้ คุณยายได้ปลาอยู่ มาใส่ตรงนี้ได้ปลาเด้ <laughs> มาตรงนี้มีปลาได้ปลาแล้ว ฮะ น้ำมายังวะ มาแฮงพร้อมพุ้นนี่ แต่ว่ามันมาธรรมดาเด้ น้ำมาแฮง ยายก็มายกสะดุ้งลัดหม่องปลามาพอดีละ มาตั้งหม่องนี้แล้วได้อยู่ หม่องนี้เราได้ปลาหลายตัวแล้วเด้ เรามาตั้งหม่องนี้